ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว หอมหอมหมูแบบ แบบธรรมชาติหมักเกลือเนาะค่ะเพื่อนอ่าไม่ใส่ตะแกรงกรองน้ำมันก่อนเหรอ ฮะ ไม่นี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆน้องโอนินจะกินข้าวแล้วจ้านี้อาหารของ ยักละเอียดด้วยจ้า ทอดหมูทอดหมูเนื้อ เนื้อหมูสดสด ทอด เนื้อสดๆไม่ได้ใส่อะไรนะคะ รู้สึกว่าหอมหอมหอมแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆหอมแบบธรรมชาติกับน้ำมัน ใส่หมูเกลือเนาะคะเนาะเพื่อนๆทอด คลุกเกลือธรรมดาแล้วก็ทอดจ้าเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้ใส่อะไร เปลี่ยน โอ้ยได้ที่แล้วเพื่อนๆจ๋าได้ที่แล้วนะคะได้ที่แล้ว อืม หมูเริ่มเหี่ยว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  เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวหายไปแล้วรู้สึกว่าหอมหอมหอมแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆหอมแบบธรรมชาติกับน้ำมัน ใส่หมูเกลือเนาะคะเนาะเพื่อนๆ <laughs> กลิ่นเกลือ กลิ่นน้ำมัน กลิ่นหมูเนื้อหมูสดๆหอมๆ โอนินเอ้ย โอนิน ได้แล้วนะครับได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> จากที่เนื้อบานๆใหญ่ๆเยอะๆตอนนี้เหลือนิดเดียวเกือบได้ที่แล้วนะคะ ก็ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว <laughs> กลิ่นเกลือ กลิ่นน้ำมัน กลิ่นหมูเนื้อหมูสดๆหอมๆ เปลี่ยนรสชาติของ อาหารให้ หลาน ชายน้อยโอนิน <laughs> จากที่เนื้อบานๆใหญ่ๆเยอะๆตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้ว <laughs> ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ได้ได้ที่แล้วโอนิน เกือบได้ที่แล้วนะคะ ก็ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว เนื้อสดๆไม่ได้ใส่อะไรนะคะอ่าไม่ใส่ตะแกรงกรองน้ำมันก่อนเหรอ ฮะ ไม่ หอมหอมหมูแบบแบบธรรมชาติหมักเกลือนะคะเพื่อน รู้สึกว่าหอมหอมได้ ธรรมชาติจริงๆ <laughs> ไม่มีกลิ่นเครื่องปรุงรสอื่นมาคลุกเคล้า <laughs> จากที่เนื้อบานๆใหญ่ๆเยอะๆตอนนี้เหลือนิดเดียว รู้สึกว่าหอมหอมได้ ธรรมชาติจริงๆ <laughs> ไม่มีกลิ่นเครื่องปรุงรสอื่นมาคลุกเคล้า หอมหอมหมูแบบแบบธรรมชาติหมักเกลือนะคะเพื่อนเดียวละ <laughs> ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ได้ได้ที่แล้วโอ้นิน ไม่ได้ใส่อะไร หมักเกลือธรรมดา แล้วก็เอามาทอด โอ้ยได้ที่แล้วเพื่อนๆจ๋าได้ที่แล้วนะคะได้ที่แล้ว อืม หมูเริ่มเหี่ยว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  เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวหายไปแล้ว <laughs> จากที่เนื้อบานๆใหญ่ๆเยอะๆตอนนี้เหลือนิดเดียว ไม่ได้ใส่อะไร หมักเกลือธรรมดา แล้วก็เอามาทอด โอ้ยได้ที่แล้วเพื่อนๆจ๋าได้ที่แล้วนะคะได้ที่แล้ว อืม หมูเริ่มเหี่ยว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  เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวหายไปแล้ว <laughs> จากที่เนื้อบานๆใหญ่ๆเยอะๆตอนนี้เหลือนิดใส่ตะแกรงก่อนรองน้ำมันก่อนนะ
นี่
เอาใหม่อ่ะอ่ะ
มันจะได้แซ่บ
เออมันจะได้แซ่บๆว่าซ่าน อ่าถ้างั้นคลิปนี้ รู้สึกว่าหอมหอมหอมแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆหอมแบบธรรมชาติแล้วก็น้ำมัน ใส่หมูเกลือเนาะคะเนาะเพื่อนๆนี้อาหารของ ยักละเอียดด้วยจ้า ทอดหมูทอดหมูเนื้อ เนื้อหมูสดสด ทอดเดียวละ <laughs> ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ได้ได้ที่แล้วโอนิน โอนินเอ้ย โอนิน ได้แล้วนะครับได้แล้ว ได้แล้ว กลิ่นเกลือ กลิ่นน้ำมัน กลิ่นหมูเนื้อหมูสดๆหอมๆ จากที่เนื้อบานๆใหญ่ๆเยอะๆตอนนี้เหลือนิดเดียว กลิ่นเกลือ กลิ่นน้ำมัน กลิ่นหมูเนื้อหมูสดๆหอมๆ รู้สึกว่าหอมหอมหอมแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆหอมแบบธรรมชาติแล้วก็น้ำมัน ใส่หมูเกลือเนาะคะเนาะเพื่อนๆอ่าไม่ใส่ตะแกรงกรองน้ำมันก่อนเหรอ ฮะ อ่าปิดไฟเออ
โอ้โหน่ากิน
ใส่นั้นเลยใช่ไหม
ใช่
รู้สึกว่าหอมหอมได้ ธรรมชาติจริงๆ <laughs> ไม่มีกลิ่นเครื่องปรุงรสอื่นมาคลุกเคล้า <laughs> ไม่ได้ใส่อะไร มาเกลือธรรมดา แล้วก็เอามาทอด เปลี่ยนรสชาติของ อาหารให้ หลาน ชายน้อยโอนิน <laughs> กลิ่นเกลือ กลิ่นน้ำมัน กลิ่นหมูเนื้อหมูสดๆหอมๆ หอมหอมหมูแบบแบบธรรมชาติหมักเกลือนะคะเพื่อน เนื้อสดๆไม่ได้ใส่อะไรนะคะรู้สึกว่าหอมหอมหอมแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆหอมแบบธรรมชาติแล้วก็น้ำมัน ใส่หมูเกลือนะคะเพื่อนๆทอด คลุกเกลือธรรมดาแล้วก็ทอดจ้าเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้ใส่อะไร เปลี่ยน ทีนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆน้องโอนินจะกินข้าวแล้วจ้า เนื้อสดๆไม่ได้ใส่อะไรนะคะเดี๋ยวละ <laughs> ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ได้ได้ที่แล้วโอนิน นี้อาหารของ ยักละเอียดนะจ้า ทอดหมูทอดหมูเนื้อ เนื้อหมูสดสด ทอดนี้อาหารของ ยักละเอียดนะจ้า ทอดหมูทอดหมูเนื้อ เนื้อหมูสดสด ทอด รู้สึกว่าหอมหอมได้ ธรรมชาติจริงๆ <laughs> ไม่มีกลิ่นเครื่องปรุงรสอื่นมาคลุกเคล้า <laughs> หอมหอมหมูแบบแบบธรรมชาติหมักเกลือนะคะเพื่อน <laughs> กลิ่นเกลือ กลิ่นน้ำมัน กลิ่นหมูเนื้อหมูสดสดหอมหอม อ่า แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว นี้อาหารของ ยายละเอียดด้วยจ้า ทอดหมูทอดหมูเนื้อ เนื้อหมูสดสด เห็นรสชาติของ อาหารให้ หลาน ชายน้อยโอนิน เกือบได้ที่แล้วนะคะ ก็ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว เดี๋ยวละ <laughs> ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว